ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆติดบรรยากาศวิวคลองเลยนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินติดคลองนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับปลูกบ้านริมคลองนะครับได้บรรยากาศดีเลยนะครับเหมือนกับฝั่งตรงข้ามของเรานะครับเนี่ยของเขาก็ติดคลองเดียวกันกับเรานะครับนะครับ ถมให้ติด คันคลองเลยนะครับเนี่ยเราปลูกต้นไม้นะครับเอาบรรยากาศนะครับเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่1ไร่2งานกับอีก78ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเป็นเขตติดต่อกันกับตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับได้บรรยากาศวิวคลองนะครับ ยิ่งตอนช่วง ร้อนๆนะครับ นั่งมองน้ำในคลองนะครับโอ้โหสดชื่นเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ100เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนคอนกรีตนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น346นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ4กิโลกับอีก300เมตรนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่34กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่35กิโลนะครับนะครับของเราจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับจากถนนคอนกรีตนะครับเข้ามาหาแปลงที่ดินของเรานะครับและถนนนี้นะครับเป็นถนนร่วมนะครับ ทุกคนที่มีบ้านมีที่อยู่ในนี้นะครับก็คือจะมีสิทธิ์นะครับในการ เข้าออกมีการ มีสิทธิ์ในการใช้ถนนได้เต็มร้อยเลยนะครับเนี่ยครับจากถนนคอนกรีตเข้ามานะครับผมหมุนตัวปุ๊บมานี่เลยนะครับเนี่ยครับเข้ามา100เมตรนะครับถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ของเราจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับลักษณะ รูปแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นเหลี่ยมสวยนะครับ ครับของเราจะมีโคกปลูกบ้าน ไว้แล้วนะครับ นี่ครับเจ้าของเขาถมโคกปลูกบ้านเอาไว้แล้วนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับนะครับตัวนี้คือมีโคกปลูกบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับของเราเนื้อที่1ไร่2งาน78ตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับอยู่ที่2.8 ล้านนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดบรรยากาศวิวคลองนะครับได้บรรยากาศความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยนะครับ เพื่อนบ้านเยอะนะครับไม่เปี่ยวนะครับ นะครับอันนี้คือ บริเวณตรงโคกปลูกบ้านนะครับเนี่ยครับปลูกบ้านได้สบายๆเลยนะครับครับผมพาไปดูแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่นะครับเสาเขตเรานะครับนี่ครับหลักเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับแล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวนะครับเนี่ยของเราก็ไล่ไป ตามแนว กำแพงเพื่อนบ้านนะครับที่ติดกันนะครับจนไปถึงแนวเสาเขตของเราอีกด้านนึงครับครับด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ60เมตรนะครับนี่คือ60นะครับ นะครับด้านนี้60นะครับแล้วก็ความลึกนะครับผมหมุนตัวนะครับ นะครับเสาเขตเราอยู่ตรงโน้นนะครับเนี่ย นะครับมอง ลอดช่องต้นไม้นะครับเนี่ยเราก็ไล่ไปตามแนวชายขอบนี่เลยครับจนไปถึง ตรงประมาณเสาไฟฟ้านะครับจะมีเสาเขตเราอยู่นะครับ ครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ43เมตรนะครับไปนี่43นะครับเราจะได้ความกว้างของด้านวิวคลองนะครับอยู่ที่60เมตรนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับด้านคลองนะครับ นะครับท่านที่ชอบบรรยากาศวิวคลองนะครับถือว่า เหมาะเลยนะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับในมองตรงๆไปนี่นะครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับเขามาซื้อไว้เขาจัดสวนเอาไว้ปลูกบ้านไว้โหน่าอยู่มากนะครับ ผมขับรถผ่านเฉยๆนะครับมองเข้าไปน่าอยู่นะครับ <laughs> แต่ไม่ได้ไปเห็นของเขาหรอกนะครับแต่ดูได้เลยนะครับว่าเขาจัดสวนเอาไว้น่าอยู่นะครับเนี่ยนั่น เนี่ยครับคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้เหมาะเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราอยากได้ บรรยากาศวิวคลองเลยนะครับเนี่ยถมเพิ่มหน่อยนะครับ เนี่ยครับตัวนี้คือตรงโคกปลูกบ้านเรานะครับเนี่ย นะครับถ้าเราอยากให้ โคกของเรานะครับเชื่อมต่อกับบรรยากาศวิวคลองนะครับ เนี่ยครับถมเพิ่มไปอีกหน่อยนะครับ ถมให้ติดชายขอบคันคลองเลยนะครับเนี่ยเราจะได้บรรยากาศคลองเลยนะครับปลูกบ้านโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับเสาเขตเรานะครับ เสาเขตเราอยู่นี่นะครับ แล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับความลึกจะอยู่ที่ประมาณ43เมตรนะครับ เนี่ยครับของเราจะได้ ความกว้างด้านคลองนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยถ้าเป็นด้านนี้นะครับจะเป็นด้านคลองทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ60เมตรนะครับ นี่ครับเจ้าของเขาทีแรกตั้งใจจะปลูกบ้านสวนนะครับ มีโคกปลูกบ้านนะครับขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับกะจะปลูกต้นไม้นะครับแต่เจ้าของนะครับไม่มีเวลามาดูแลเลยนะครับ กับที่ติดคลองนะครับถ้าเรา ถมจากโคกเก่านะครับเชื่อมต่อเนี่ยนะครับมันจะเป็นวิวที่สวยแล้วตรงนี้นะครับเนี่ยนะ เคลียร์ให้โล่งเลยเหมือนกับแปลงฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ย เอาพวกหญ้าออกต้นไม้ออกนะครับจะดูดีเลยนะครับ เนี่ยครับก็ขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับเนี่ยเป็นร่อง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 เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยแต่ตรงนู้นก็อาจจะรกหน่อยนะครับ เนี่ยครับด้านนี้นะครับจะเป็นด้านคลองนะครับ ครับด้านคลองนะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของเราจะออกเฉียงหน่อยนะครับด้านนี้นะครับ ด้านคลอง เนี่ยน้ำใสนะเนี่ยครับ เนี่ยน้ำใส เนี่ยที่เรา เห็นทั้งหมดเลยนะครับด้านริมคลองนะครับนี่คือด้านหน้าคลองนะครับเราได้ความกว้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าเรามีลูกนะครับ เผื่ออยากจะให้ลูกได้บรรยากาศวิวคลองเหมือนกันนะครับเนี่ยครับแบ่งเลยแบ่งเป็น2โฉนดก็ยังได้นะครับแล้วทำถนนเข้ามานะครับ นี่นะครับ เนี่ยผมให้ดูบรรยากาศวิวคลองนะครับให้เต็มอิ่มนะครับ เนี่ยครับได้ความเป็นส่วนตัวไม่มีถนนตัดผ่านด้วยนะครับแล้วที่ติดคลองนะครับแปลงเล็กหายากนะครับ ครับทุกรอบ2เดือนนะครับอบต.นะครับเขาก็จะมีงบนะครับตักพวก สวะที่อยู่ในคลองออกนะครับพวกผักตบออกนะครับเนี่ยทุก2เดือนนะครับ2เดือน3เดือนประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีงบของเขานะครับให้รถ แมคโครนะครับ มาตักพวก ผักตบออกนะครับวิวคลองเราก็ได้สวยๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเหมือนกับฝั่งตรงข้ามเรานะครับนะเขาก็ถมเชื่อมต่อกับ คลองเลยนะครับเนี่ยตรงคันคลองนะครับก็จะได้บรรยากาศเลยนะครับ อยากจะปลูกต้นไม้อะไรนะครับทำประโยชน์ได้เยอะเลยครับนี่ครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ครับผมย้อนกลับปึ๊บไปนี่นะครับนะนี่ครับ นะครับไปตรง ช่วงเสาไฟฟ้านั่นนะครับนะครับนี่คือด้าน หน้าคลองนะครับจะอยู่ที่ประมาณ60เมตรนะครับเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ นี่ครับ ของเราก็ไล่ตรงๆไปเลยนะครับตรงๆไปนะครับ ตรงๆไปจนถึงเสาเขตเรานะครับจะอยู่ที่ประมาณ43เมตรนะครับ เนี่ยของเรานะครับมีคันล้อมไว้หมดแล้วนะครับนะก็คือมีคันล้อม ที่ดินของเราไว้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับถ้าเราเนี่ยครับแล้วก็ เอาแมคโครเอาดินนะครับมาปรับมาทำหน่อยนะครับเนี่ยถมเพิ่มนะครับส่วนไหนจะให้มันเป็นบ่อเอาไว้ปลูกบัวเลี้ยงปลาก็ว่านไปนะครับก็ได้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเนี่ยปรับพื้นที่ให้สวยเลยนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินติดคลองนะครับบรรยากาศไม่เปลี่ยวนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับนี้เราก็จะได้ บรรยากาศวิวคลองครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดิน1ไร่2งาน78ตารางวาด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราบรรยากาศวิวคลองครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ